ก็กูเอามือเอานิ้วปิดไว้ แล้วคนเดียวตอนสุดท้ายมีหน้ากูโผล่มา เฮ้ยเสียวแน่เลยว่ะ
ไม่ค่อยได้ยินเลย ของไอ้นกอะได้ยิน
ได้ยินได้ยิน
ไอ้เหี้ยกำนันนั่ง
ไอ้นกจะฟังไม่ฟัง เดียว
เออนี่เมียกำนัน
อันนี้มัน เกี่ยวกับคิวว่า แรกอ่ะ
อ้าว34 วิ
ไม่เหลือแล้ว
โพสต์ลง YouTube
อันนี้แม่หลวง หน้าพี่โผล่มา
หน้าเหี้ยเดี๋ยวมึงออกทั่วโลกแล้วบอกให้
แม่หลวง
เหี้ยเห็นหน้าเงี้ยเมาแน่ๆ
อันนี้เป็นแม่หลวง เป็นเมียของกำนันนี่เป็นแม่หลวงเมียกำนัน
เออเมียกำนัน ถอดแว่นเลยไอ้อึ้ม
เอาถามเองอะ
อันนี้กำนันนี่แม่หลวง ชอบใจชอบ
ดูกำนันกับเมียกำนันเลย
กำนันถ่ายรูปถ่ายรูปด้วย
ไป ถ้าพี่พี่กิน
เอารูปกำนันเร็วๆเขาจะลง YouTube แล้วรูปกำนันเร็วๆเขาจะลง
อะไร
YouTube รูปกำนัน
ไปเลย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 
เออแล้วก็ส่งไปทั่วโลกเลยนะ
เร็วๆ
เออแอนเออ
ทำท่าดิพี่เดินทำท่าดิแล้ว หนึ่ง
เออเอาแล้วไหม
หนึ่งทำท่าดิ เอาละ
มีจะมีคนกดไลค์กูป่ะ
เฮ้ย
<laughs> โอเค